ก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันทะเลาะกันเถียงกัน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน <laughs> เจอแม่เพ็ญทีไรถ้าไม่เดินข้างนอกก็ขับรถค่ะ ส่วนมากเพราะว่าเวลาออกมาข้างนอกแล้ว สมองมันปลอดโปร่งกว่าอยู่ในบ้านค่ะ <laughs> ถ้าอยู่ในบ้านแล้วสมองมันไม่ปลอดโปร่งมันพูดอะไรไม่ค่อยจะออกอะค่ะแม่เพ็ญก็เลย <laughs> ก็เลยพูดตอนที่ออกมาข้างนอกเนี้ยค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ จะบอกดีไม่ดีเนาะว่าไปไหน <laughs> ความจริงแม่เพ็ญก็จะไปสะสมเสบียงบุญนะคะนับว่าบุญใหญ่เลยเนาะคือไป ไปฟังเทศน์ฟังธรรมอะค่ะ <laughs> อย่างน้อยแม่เพ็ญก็จะไปฟังพระสวดมนต์นะคะเป็นการสะสมเสบียงบุญ ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ เป็นวันพระใหญ่ แม่เพ็ญก็กะว่าจะเอออยู่ในพรรษาก็พยายามจะไปฟังการสวดมนต์บทใหญ่ๆบ้าง จากพระสงฆ์อะค่ะ จากครูบาอาจารย์จากพระสงฆ์ที่วัด เพราะว่าอยู่บ้านแม่เพ็ญก็ฟังส่วนน้อย ถ้าถ้าไปวัดแล้วมันจะจะปฏิบัติได้ง่าย ฟังได้ง่าย มันจะสำรวมกายสำรวมใจดีกว่าอยู่ที่บ้านค่ะ อยู่ที่บ้านนี้ก็เออเดี๋ยวทำนั่นก่อน เดี๋ยวทำนี่ก่อน พอออกจากบ้านแล้วมันก็โล่งอะค่ะ อยู่ที่บ้านอะมันต้องทำนิดทำหน่อย เออ อันนี้นิด อันนี้หน่อยก็ไม่เสร็จสักที <laughs> แม่เพ็ญก็เลยกะว่าจะไปฟังธรรมสักหน่อยค่ะวันนี้ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี้ฟังธรรมแล้วก็บอกว่าพลังมันจะแรงแม่เพ็ญก็จะพยายามเอ่อฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมเท่าที่ทำได้ค่ะ ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าพยายามทำอะไรให้มันมีสติให้มันมีธรรมะอยู่ในใจแล้วก็อยู่ในกายค่ะ ให้มีธรรมะอยู่ในใจแล้วก็เมื่อมีในใจแล้วมันก็จะส่งออกในกาย คือทำอะไรก็ให้มันมีสติแม่เพ็ญก็พยายามทำอยู่ที่บ้านทำได้แค่ไหนแค่ไหนก็เอาค่ะ เพราะว่าทุกคนนะส่วนมากก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ ว่าอะไรผิดอะไรถูกแม่เพ็ญก็รู้ค่ะ รู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าออกมาข้างนอกนี่มันจะง่ายกว่า อยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะได้อะไร แต่ก็พยายามบังคับตัวเองเนาะเท่าที่ทำได้ไหว้พระสวดมนต์เท่าที่ทำได้ แล้วก็ปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บ้านก็พยายามปฏิบัติอย่างมีสติอะค่ะ ปฏิบัติด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความสบายใจสบายกายนะคะ คือไม่ให้มันทุกข์อะค่ะแม่เพ็ญก็พยายาม พยายามให้มันมีสติอยู่เรื่อย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันก็ลงรอยดีในชีวิตมันชีวิตก็ คือชีวิตก็ราบรื่นดีขึ้นนะคะแม่เพ็ญก็ เอ่อได้เงินเดือนแม่เพ็ญก็พยายามทำบุญแล้วก็ อธิษฐาน ส่งบุญไปให้ผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ทั้งหมอให้ทั้ง ทางการ ทางที่มาของเงินเงินเดือนปัจจัยสี่ที่แม่เพ็ญได้อยู่ได้ใช้ได้กินทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่า แม่เพ็ญก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติธรรมอะไรมากมาย แต่ถ้าตัวเองไปนั่งตัดนั่งต่อ YouTube เอ่อ ก็มีค่ะมันจะมีเตือนสติ มันจะเสียงอยู่ในหัวค่ะว่าเนี่ยเป็นทางโลกนะ <laughs> แล้วมันก็ ก็จะเสียส่วนหนึ่งไปคือแม่เพ็ญก็จะต้องเลือก ดูซิว่าแม่เพ็ญจะ อยู่กับ YouTube หรือว่าทำ YouTube ได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันทะเลาะกันเถียงกัน <laughs> ถ้าเป็นไปได้แม่เพ็ญก็จะไปไทยปีหน้า อยากจะไปปฏิบัติธรรม อย่างน้อยสักเก้าวันก็ยังดีค่ะเมื่อคราวที่แล้วแม่เพ็ญไปที่วัดมเหยงเก้าวัน เวลาเราไปปฏิบัติธรรมนี้เราไม่พูดอะไรเลยดีกว่าถ้าไม่พูดอะไรเลย มันก็ดีแต่ว่าบางครั้งด้วยจิตของเราเนาะมีคนมาพูดด้วย เราก็พูดด้วยตอบ นั่นเนี่ยค่ะคุยก็เรียกว่าคุยกันนั่นแหละแต่ถ้าไม่เป็นมีสติกว่านี้ก็จะไม่คุย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นการเรียนรู้ค่ะ แม่เพ็ญก็ได้เรียนรู้ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าแม่เพ็ญก็ฟังธรรมมาว่า เวลาปฏิบัติธรรมก็อย่าพูดคุยนอกเรื่องนอกราวเวลาแม่เพ็ญฟังคนอื่นพูดคุยแล้วแม่เพ็ญบางครั้งก็ มันก็จะมีเตือนนะคะจะเอามาเป็นธรรม ให้ตัวเองว่าอย่าพูด มากเพราะว่า ครูบาอาจารย์บอกว่า เวลาพูดอะไรให้มีสติ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็อย่าพูดเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> ครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้น การพูด ของเราคือการสวดมนต์ออกมา พูดถึงว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าขอให้มีสติค่ะ ขอให้มีสติทำอะไรก็ให้รู้ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะชะงัก เราได้แล้วก็จะหยุดได้แต่ถ้าเราหยุดยังไม่ได้ก็แสดงว่ากิเลสยังแรงอยู่ <laughs> แต่มันก็รู้ตัวเลยค่ะมันก็รู้ตัว <laughs> ถ้ารู้ตัวแล้วเอาไม่เอาไปทำให้มันเป็นประโยชน์มันก็ไม่เป็นประโยชน์นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นธรรมหมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็จะพยายามมาฟัง ธรรมช่วงเข้าพรรษาเท่าที่ทำได้ไม่บ่อยหรอกค่ะ แบ่งบุญให้เพื่อนๆทุกคนได้อนุโมทนา บุญกับแม่เพ็ญด้วยแล้วก็แม่เพ็ญก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วทั้งสำเร็จไปแล้วด้วยดีและปฏิบัติอยู่ค่ะแม่เพ็ญก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยค่ะสาธุค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็ มาแบ่งปันสถานการณ์ค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วจิตมันโล่งสมองมันโล่งแม่เพ็ญก็เลยมาพูดทักทายและแบ่งปันสถานการณ์ เรื่องบุญเรื่องทานเรื่องกุศลเท่าที่ทำได้ค่ะ โอเคค่ะตอนนี้แม่เพ็ญก็ถึงที่จอดรถเรียบร้อยเลยค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะออกไปข้างนอกก่อน แล้วอากาศก็ไม่ดีด้วยค่ะฝนมันตกด้วยปีนี้หน้าร้อนแท้ๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่เพ็ญก็ใส่เสื้อบางอยู่แต่ว่าแม่เพ็ญต้องเอาผ้ามาพันคอเพราะว่ามันรู้สึกมันโล่ง มันอากาศมันไม่ค่อยจะโอเคค่ะมันมันเย็น หน้าร้อนก็จริงแต่ว่าอากาศมันเย็น ก็เลยทำให้มันอุ่นหน่อยอันนี้ก็เป็นเป็นผ้าพันคอของน้องจูลี่ค่ะแม่เพ็ญออกมาข้างนอกนี้แม่เพ็ญก็ไปกราบ ที่หิ้งพระค่ะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทพเทวดาอยู่ที่นั่นรู้ว่าแม่เพ็ญจะมา ฟังธรรมแล้วขอให้ เขาทั้งหลายมีส่วนบุญแล้วก็ไปจับ เป็นธูปที่ปักธูปอะค่ะจะมีรูปพ่อแล้วก็มีกระดูกของแม่แล้วก็มีน้องจูลี่อยู่ข้างๆธูปบอกพ่อแม่ ลูกแล้วก็บรรพบุรุษบอกว่าสาธุบุญด้วยกันนะบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมแล้วไปฟังธรรมแล้วก็ยกบุญให้แม่เพ็ญก็พูดเขาอะค่ะ <laughs> แม่เพ็ญไม่ใช่คนบ้า แต่คุณลุงก็เห็นแม่เพ็ญพูด พูดเขาก็ตอบอะค่ะ เขาก็คง <laughs> แต่แม่เพ็ญก็รู้ว่าเขาไม่ได้คิดว่าแม่เพ็ญบ้าแต่แม่เพ็ญก็บอกว่าแม่เพ็ญพูดกับน้องจูลี่นะพูดกับพ่อกับแม่นะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพื่อนๆเขาก็ดีอยู่ที่เขาไม่ติไม่ว่าเขาก็ยิ้มเฉยๆ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญเข้าไปข้างในยังไงก็สาธุบุญด้วยกันค่ะแล้วก็เอ่อสุขกายสุขใจบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ